สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ แดดดี้โง่เอง บอกเลยเยิน ขอถูกหลอกครั้งเดียว อั๋น ภูวนาท เซ็งร้านอาหารที่ปารีส จ่ายค่าอาหารเท่าเงินเดือน ขอโง่ครั้งเดียว อั๋น ภูวนาท รีวิวร้านอาหารหรูที่ปารีส ราคาแพงเท่ากับเงินเดือน สุดท้ายเยินมาก ลั่นขอโดนแค่ครั้งเดียวเท่านั้น เป็นทริปแรกในรอบหลายปีของพิธีกรคนดังอย่างอั๋น ภูวนาท ที่ล่าสุดนั้นได้พาครอบครัวไปพักผ่อนแบบสุดชิลในยุโรปทั้งเบลเยียม เนเธอร์แลนด์ ซึ่งล่าสุดนั้นเจ้าตัวได้เช็คอินที่ปารีส ประเทศฝรั่งเศส และบอกได้เลยว่าเป็นทริปที่จัดเต็มมากๆ ลูกๆทั้งสองคน น้องพอลและน้องพีท ได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ให้ในสถานที่ต่างๆ เรียกได้ว่า enjoy กันสุดๆ แต่ทริปที่ปารีสนั้น อั๋น ภูวนาทกลับมีอันต้องแอบเซ็งมากๆ เพราะร้านอาหารสุดหรูหราราคาแพงเท่ากับเงินเดือน แต่การบริการไม่เป็นที่น่าประทับใจ ลั่นขอโดนแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ซึ่งเจ้าตัวนั้นได้รีวิวเป็นการระบายความในใจลงในอินสตาแกรมนิดนึง โดยบอกว่าให้รู้ว่ามาถึงปารีสแล้ว ร้านดีๆ จองยากๆ ราคาแพงๆ อาหารเค็มๆ รอนานๆ เริ่มทานเที่ยง เสร็จตอน 4 โมงเย็น ออกจากร้านมาทานอาหารเย็นต่อพอดี แดดดี้งง ไม่ต้องมาเลย บอกตรงๆ ค่าอาหารเท่ากับเงินเดือน 1 เดือน ความประทับใจให้ได้ไม่ถึงครึ่งของราคา นานๆทีจะรีวิวอะไรแบบนี้ Service is the worst of Paris ปารีสอากาศเป็นยังไง ขอตอบด้วยรูปนะครับ คือแต่งตัวตามปกติออกนอกบ้าน แต่ค่อยๆ ลอกคราบไประหว่างทาง ถ้าร้านให้ถอดได้อีก ก็จะถอดอีก และคอนเซปต์ของทางร้านที่สุดประหลาดนั้นก็คือ จะมีหมวกไว้ให้ยืม นั่งทานอาหารตอนแดดร้อน แต่ไม่ยอมย้ายไปโต๊ะที่มีแดดร่ม ทั้งที่ก็มีมากมาย ปกติสุภาพนะ แต่ขอด่าว่าต่ำตมด้วยเสียงที่อ่อนโยน สั่ง lobster pasta มาทาน จานละ 15,000 ขอสรุปว่าแดดดี้โง่เองละจ้ะ ขอโง่แค่ครั้งเดียว และขอโง่คนเดียว จึงเรียนมาเพื่อทราบโดยทั่วกัน ขอขอบคุณข่าวจาก Daily Life Express ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ